กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีแล้วก็สวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้อง พบพ้อกับบ่าวต่ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเนี่ย ยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย อยู่ท่งไฮ่ท่งนามื้อนี้ครับ ฟ้าลมฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตก ก็เลยมาเลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเนาะ เบิ่งข้าวไฮ่ข้าวนาว่าเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย ว่าเขียวงามส่ำใดแหละเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮาก็อยู่ในนานี่แหละพี่น้อง อยู่ในฮั้วเนาะ ตอนนี้เนาะ นาเฮาก็อยู่ในแคมทางพี่น้องเอ้ย ส่วนฝั่งนั้นก็แม่นคือกันพี่น้อง นาที่เฮาดำเมื่อก่อนแหละพี่น้องเอ้ย น้ำเต็มไฮ่เต็มคันเนาะ ตอนนี้ก็ข้าวไฮ่ข้าวนาก็คือว่าเขียวกุ้มๆ พี่น้องเอ้ย เขียวงามแล้ว บาดนี้ข้าวก็แตกกกแตกกอ ดีใจพี่น้องเอ้ย ข้าวไฮ่ข้าวนาก็งามเลย คันมีน้ำมีในตลอดเนาะ ข้าวมันก็งามอยู่ตลอดแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ข้าวไฮ่ข้าวนาเฮาก็ หากแต่ปัญหาแต่ย้านแต่น้ำท่วมเนาะ คันว่าน้ำบ่ท่วมก็คือว่าได้หลายเติบอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังแตกต้นพี่น้องเอ้ย แตกกกแตกกอเนาะ กำลังเขียวๆ พี่น้อง ข้าวเขียวงาม บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย ฝนตกรินจักหน่อยพี่น้อง เขียดตะแอ๊ก เขียดนาฮ้องออบๆ แอบๆ พี่น้องเอ้ย จั่งซี้แหละวิถีบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ โอ้โต พี่น้องเอ้ย ท้องฟ้าครับ เป็นแจ้งๆ อยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามีฝนตกพอปอยๆ รินๆ เนาะ คันแบบซี้พอดีข้าวไฮ่ข้าวนาก็พอดีขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย พอดีเฮ็ดให้ข้าวไฮ่ข้าวนาเขียวงามเนาะ ฝนตกแล้วก็แดด แดดแล้วก็ฝนตกแบบซี้พี่น้องเอ้ย จั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮา อยู่กับไฮ่กับนา อยู่กับฮั้วกับสวน อยู่กับธรรมชาติ ท้องทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮาก็แบบซี้แหละพี่น้องเอ้ย หาเลาะเบิ่ง อันนี้ก็คือความสุขอีกอย่างหนึ่งของชาวไฮ่ชาวนาเนาะพี่น้อง ก็คือการได้อยู่กับทุ่งไฮ่ทุ่งนา อยู่กับข้าวกับน้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย เครื่องปลูกของฝังนี่แหละเนาะ อ้าโธ่ พี่น้องเอ้ย เขียวกุ่มๆ เลย น้ำก็ไหลมาอยู่ตลอดพี่น้อง ໂອ້ໂຕ ໄຮ່ເຂົ້ານານີ້ກໍຄືວ່າຂຽວງາມພີ່ນ້ອງ. ໂຕນີ້ກໍຜັກຂະເໝກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ຄືຜັກຂະເໝກເນາະ ຂະເໝກກໍກຳລັງແຕກຍອດແຕກຫຍັງງາມໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງເລາະເບິ່ງເຂົ້າໄຮ່ເຂົ້ານານຳກັນກັບບ່າວຕ່າຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າເປັນຈັ່ງໃດແລ້ວເນາະ. ທາງນີ້ກະດຳແລ້ວກະຂຽວງາມເລີຍພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຄືວ່າບໍ່ໄດ້ໃສ່ປຸ໋ຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ປຸ໋ຍເນາະ ມັນງາມເອງມັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ທາງນັ້ນກະປອດ ຂຽວກຸ້ມໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼັງຈາກດຳແລ້ວກະບໍ່ໄດ້ດົນເນາະ ກະຂຽວໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນໜ້າເຮົາມາສອນກັບນ້ອງບິວ ນ້ອງສັນຕິຮະ ນ້ຳບົກເບິດເນາະ. ອັນນີ້ນ້ຳຝົນຕົກເມື່ອຄືນນີ້ ແລ້ວກະເມື່ອວານນີ້ ແລ້ວກະມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຖືວ່າຫຼາຍແຫຼະນ້ຳກະ. ຕອນນີ້ກຳລັງປ່ອຍນ້ຳລົງໃສ່ ໄຫຼນ້ຳໄປເລື້ອຍໆ ພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈົນສຸດພຸ້ນແຫຼະເນາະ ຈົນສຸດຮອດໄຮ່ນາໄຮ່ໃຫຍ່ເຮົາພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ໂຕ ກົກເຂົ້າກົກນ້ຳເປັນຕາສະອອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕາອອນຊອນເນາະ. ຂຽວ ອັນນີ້ຄືເຮົາບໍ່ໄດ້ໃສ່ປຸ໋ຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຂົ້ານາເຮົານີ້ກະຖືວ່າຂຽວງາມ ເພາະວ່າມັນເປັນນາເລີງເນາະ. ຄັນເຮົາໃສ່ປຸ໋ຍ ເຮົາກໍຢ້ານນ້ຳຖ້ວມນ້ຳມານາ ແລ້ວກໍຢ້ານຫຼຸບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແບບວ່າຢ້ານເສຍທຶນໄປເປົ່າໆເນາະ ເສຍແຄ່ຄ່ານ້ຳມູກນ້ຳມັນນີ້ກະຖືວ່າບໍ່ໄດ້ເປັນຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າເຂົ້ານາມັນກະໂອເຄເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້າເຮົາບໍ່ໃສ່ປຸ໋ຍກະງາມຢູ່ເນາະ ກະຖືວ່າງາມສົມຄວນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຂົ້າໄຮ່ເຂົ້ານາກະພວມກຳລັງແຕກກົກແຕກກໍ ພວມກຳລັງແຕກຈະເລີນເນາະ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ <laughs> ເມືອເອົານ້ຳກິນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ກັບເມືອຊິເມືອເອົາຫຳມາໄວ້ເກືອໄກ່ແດ່. ຊ່ວງ 3 4 5 ມື້ຄືນຫຼັງ ຊ່ວງທິດຫຼັງນີ້ກະແດດມາຮັດພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນກະເລີຍຢາກອອກເປັນຢາກສີເຫຼືອງໆໜ້ອຍໜຶ່ງ ເພາະວ່າແດດຮັດຫຼາຍ ເພາະວ່າມື້ວານນີ້ຝົນກະລົງເມັດ ແລ້ວກະທົ່ວເຕັມທີ່ ຖືວ່າສົມຄວນເຕີບຢູ່
ແຫ້ງເນາະ ປາຍແຫ້ງເນາະ.
ແມ່ນໆໆໆ
ເພາະວ່າມັນແດດເດ້ຊ່ວງໜຶ່ງຫັ້ນເດ້ ຈົນດິນຈະແຕກເຫີບເດ້
ດິນແຕກເຫີບ ເພາະວ່າດິນຮັດຕົ້ນເຂົ້າໄວ້ ຮັດຮາກມັນໄວ້ ຮາກມັນກໍບໍ່ຄ່ອຍຈະເລີນເຕີບໂຕປານໃດ ຊ່ວງນັ້ນມັນກຳລັງແຫ້ງ ບັດນີ້ຝົນຕົກນ້ຳແຊ່ດິນອ່ອນພີ່ນ້ອງ ຮາກມັນກໍຈະເດີນດີ ແລ້ວກໍ
ແມ່ນ
ເລີ່ມຂຽວຂຶ້ນມາແລ້ວ.
ແຕ່ວ່າຄືວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ໃສ່ປຸ໋ຍເນາະ ເພາະວ່າ ແມ່ນໆ ຄັນເຮົາ ມັນສ່ຽງນະ ມັນສ່ຽງພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍເລີຍບໍ່ຢາກກ້າໃສ່ເນາະ.
ລໍໆໄປຊະກ່ອນພີ່ນ້ອງ ເອົາເປັນວ່າຄ່ອນໆກາງໆປີ ລົງໃສ່ປຸ໋ຍໝາກກໍພໍ.
<laughs> ถ้าเกิดว่าเฮากะว่าแนมเบิ่งสถานการณ์มันช่วงระยะ 2-3 เดือนนี่ กะว่ามันบ่ท่วมแล้วเฮาจั่งเอาปุ๋ยหมักมาใส่ เพราะว่าเริ่มต้นนี่ก็ข้าวก็พออันนั้นอยู่พี่น้อง มันก็เริ่มเขียวเริ่มงามอยู่ เพราะว่ารอให้มันตั้งท้องเฮาจั่งใส่ปุ๋ยหมักให้มัน แต่ใส่แต่ตอนนี้บ่กล้าเสี่ยงพี่น้อง ย้านธรรมชาติเพิ่น <laughs> บ่เป็นใจให้
จั่งใดก็เบิ่งๆ ไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย แต่ว่าซาเฮามาเบิ่งตอนนี้นี่ก็เขียวงามเต็มทุ่งอยู่เนาะ ข้าวไฮ่ข้าวนานี่คือว่าโอเค ส่ำใส่ปุ๋ยแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้คือว่าบ่ทันใส่ปุ๋ยพอเม็ด
เพิ่นก็เว้าอยู่เด้พี่น้อง เพิ่นว่าจักว่าเขียวสมน้ำแกงก็บ่จัก <laughs> เฮาก็เลยบ่จะกล้าใส่ ย้านข้าวเขียวสมน้ำแกงพี่น้อง
แม่นนะ
สิไปเอาอันนั้นน้ำกินก่อนพี่น้องเอ้ย
ไปเบิ่งนำกันต่ออีกพี่น้องเอ้ย เลาะไปทางนั้นเนาะ อ๋อ โธ่ พี่น้องเอ้ย หลังจากดำแล้วก็บ่ได้โดนปานใด ก็เขียวกุ้มๆ ขึ้น ก็ถือว่า ก็ถือว่าผลงานนี่ก็สมควรอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ข้าวเขียวข้าวนี่เนาะ ตอนนี้ก็เขียวกุ้มๆ ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ อันนี้ก็เป็นเฮือเฮาเองนั่นแหละพี่น้อง เฮือจักร ที่ว่าเฮาเฮ็ดเมี้ยนแต่ตะกี้พู้นแหละเนาะ ไว้ขี่ไปโน่นไปนี่พี่น้องเอ้ย เวลาน้ำท่วมน้ำตุ้มเนาะ ก็พอได้ขี่ ปะไว้นี่แหละ ปะไว้อยู่ห้วยอยู่นาแหละพี่น้อง บ่ได้เอาขึ้นเมือเนาะ ว่าเวลาน้ำท่วมน้ำหยังเฮาก็ได้ขี่โลดพี่น้อง เถียงนาพ่อน้องบิวก็เกือเป็ดเกือไก่พี่น้องเอ้ย อยู่กับไฮ่กับนา อยู่กับฮั้วกับสวนนี่แหละพี่น้อง โอ้ ไก่ก็มีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ เพิ่นก็บ่ได้ขึ้นเมือดอกพี่น้อง ส่วนหลายก็อยู่แต่กับไฮ่กับนานี่แหละเนาะ อยู่แต่ไฮ่แต่นาพี่น้องเอ้ย อันกับอีกอย่างหนึ่งมันก็บ่ได้ไกลกับเฮือนพี่น้อง ไฮ่นาก็ใกล้ๆ กับเฮือนเนาะ แนมไปก็เห็นพี่น้องเอ้ย อ๋อ โต ข้าวเขียวเขียวพี่น้องเอ้ย ตาออนซอนบาดนี้พี่น้อง ถ้าปีนี้น้ำบ่ท่วมนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย คือสิได้ข้าวพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกพี่น้อง ปกติคันว่าบ่ได้นาปีเฮาก็เฮ็ดนาปังเนาะ แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย บางปีมันก็บ่ท่วม บางปีมันก็ท่วมเนาะ แต่ว่าเฮาก็เห็นท่วมเรียนกัน 2-3 ปีพี่น้องเอ้ย แต่ว่าปีกายนี่บ่ท่วม แล้วก็ปีนี้ก็รอเบิ่งอีกก่อนเนาะ ว่าสิท่วมหรือบ่ท่วม จั่งใดก็ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายก็บ่ทันฮู้คือกันเนาะ สำหรับสภาพดินฟ้าอากาศเนาะ บรรยากาศท้องทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮานี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย อยู่กับธรรมชาตินี่ อากาศก็ดีดีเนาะ สูดอากาศบริสุทธิ์พี่น้องเอ้ย หอมกลิ่นต้นข้าวต้นกล้าเนาะ ทางนี้ก็ข้าวก็เขียวเขียว ทางหน้าก็สิเป็นข้าวหว่านเนาะพี่น้องเนาะ ทางหน้าเป็นข้าวหว่าน เพราะว่าข้าวหว่านนั้น นาไฮ่หลุบพี่น้องเอ้ย สองไฮ่ สามไฮ่ สามไฮ่คือว่าหลุบ คือว่าต่ำกว่าหมู่ แล้วเฮาก็เลยเฮ็ดเป็นนาหว่านเนาะ โอ้โต พี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงเนาะ ฝนตกน้ำห้วยก็ขึ้นพี่น้องเอ้ย เครื่องฝั่งเนาะ ต้นหมากกะแซวของเอื้อยอุ้ยแหละพี่น้อง มีหมากอยู่แต่บ่หลายเนาะ แต่ละปีนี่ปกตินี่หมากมันสิดกดกพี่น้อง แต่ว่าปีนี้บ่ดกเนาะ ไปเบิ่งอีกทางหน้าพี่น้อง เบิ่งกันเนาะ ทางหน้าเฮาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเลาะเบิ่งอันรอบๆ ทุ่งไฮ่ทุ่งนานี่แหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งข้าวเบิ่งน้ำก่อน บ่ได้ลงมาเบิ่งหลายวันหลายมื้อเลยเนาะ ฝนตกฝนรินก็ลงมาเบิ่งน้ำเบิ่งในนำพี่น้องเอ้ย เบิ่งข้าวเบิ่งน้ำก่อน ว่าเป็นจั่งใดจั่งใดเนาะ นาเป็นนาทามพี่น้องเอ้ย ปุ๋ยบ่ต้องเน้นปุ๋ยดอกพี่น้อง มันเขียวมันงามตามธรรมชาตินี่ก็คือว่าสมควรแหละพี่น้อง เป่งน้ำใส่ข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย กำลังเป่งเนาะ เป่งจากไฮ่นี่พี่น้อง ก็ท่อตัวนี้แหละ ตัวของน้องบิวมันพังไว้นี่แหละ เป่งจากไฮ่นี่ต่อไปใส่ไฮ่นั่นเนาะ ไปเบิ่งนำกันอีกพี่น้องเอ้ย ทางนั้นสิเป็นข้าวหว่าน ข้าวหว่านนี่ก็งามอยู่เด้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าแบบปลายมันเหลืองมันเหียดเนาะ ปลายมันเหลืองพี่น้องเอ้ย แต่ว่าหมากมันก็คันว่ามันเป็นหมากเป็นอันนั้นก็งามอยู่เด้พี่น้อง ลำต้นมันก็งามอยู่เนาะ แต่ว่าสีสันมันสิอยากออกเหลืองๆ แหมๆ จักหน่อยพี่น้องเอ้ย อันนี้สิเป็นข้าวหว่านเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวหว่านนี่ลำต้นมันก็งามเติบอยู่พี่น้องเอ้ย คันส่ำนี้นี่ จักหน่อยมีน้ำมีหยังมันก็งามกว่านี้พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ถ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ย ปีนี้ บ่าวต่าย และก็ครอบครัวพร้อมทีมงานพี่น้องเอ้ย สิได้เกี่ยวบ่หรือบ่ได้เกี่ยว จั่งใดก็มารอลุ้นรอชมนำกันพี่น้องเอ้ย ปีนี้ ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ บ่าวต่ายก็รอลุ้นคือกันพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นหนองพี่น้อง หนองไฮ่หนองนาเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย เนาะ ปูปลาก็มีอยู่พี่น้องเอ้ย ต้นเปื่อย โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เขียวสะออนพี่น้องเอ้ย สะออนต้นข้าวเนาะ เห็นข้าวเขียวข้าวหยังพี่น้องเอ้ย ไฮ่ใหญ่ตัวนี้ก็ นาบ่าวต่ายนี่คือเฮกตาร์ครึ่งพี่น้องเอ้ย เฮกตาร์ครึ่ง แต่ว่าเฮ็ดสองคนเนาะ เฮ็ดสองครอบครัว ครอบครัวบ่าวต่ายแล้วก็ครอบครัวน้าบ่าวเฮ็ดนำกันพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้แบ่งกันเฮ็ดเนาะ เฮ็ดนำกันอยู่พี่น้อง ทางนี้ก็สิเป็นต้นตาลพี่น้อง ต้นตาลที่ว่าเฮามาเก็บลูกตาลตอนนั้นกับน้องสันติ น้องวิวแหละพี่น้อง นาติดถนนพี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ เลาะไปเรื่อยๆ จนมาฮอดพี้อีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้ เบิ่งนำกันพี่น้อง ต้นข้าวต้นน้ำเนาะ ถือว่าสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย สำหรับมันข้าวไฮ่ข้าวนาเนาะ ทางหลังเฮานี่ก็เขียวกุ้มๆ เลยพี่น้องเอ้ย เขียวงามหลายเนาะ เอาละพี่น้อง สุดท้ายนี้เฮาก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจ ทุกการติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวต่ายก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ กับภาพบรรยากาศยามแลงๆ แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย อยู่กับไฮ่กับนากับฮั้วกับสวนกับธรรมชาติเฮาแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย สำหรับข้าวนาก็คือว่ารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง แล้วก็เบิ่งไปนำกันพร้อมๆ กันกับบ่าวต่ายเลยเนาะ ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายแหน่เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย สำบายดีพี่น้อง